สวัสดีค่ะ ร้านสนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้จะมารีวิวงานใกล้ๆนะคะกับงานพิมพ์ลายนะคะ ที่ให้เห็นว่าพอสกรีนแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าดูใกล้ๆ อันนี้คือใกล้มากๆนะคะ ก็คืองานสกรีนนะคะ จะลงไปที่เนื้อผ้าเลย เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ ขยำได้เลยค่ะ อันนี้เราเอามือเข้ามาข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ ผิวสัมผัสเขาไม่รู้สึกเลย เพราะว่าเขาเรียบเข้าไป เรียบเข้าไปที่เนื้อผ้าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงได้ยืดได้เนี่ยค่ะ ที่สำคัญก็คือเขาจะระบายอากาศไปกับเนื้อผ้าเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีการพิมพ์ชิ้นงานทับอยู่ จะใส่สบายนะคะ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีค่ะ ที่สำคัญก็คือซักได้รีดได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการสีหลุดลอกนะคะ แล้วก็คมชัดด้วยค่ะ อันนี้คืองานสีเหลืองนะคะ ที่เป็นงานพิมพ์สีดำ สีจริงจะเหลืองมากนะคะ แต่ว่าเอ่อกล้องดูดแสงนิดนึง เดี๋ยวให้ดูอีกสีหนึ่งนะคะ ก็คือสีขาวค่ะ สำหรับลายเนื้อผ้าที่เห็นอันนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นงานเม็ดข้าวโพดเม็ดข้าวสารนะคะ เขาก็เลยจะไม่ได้ผ้าเรียบ แต่งานจริงๆสำหรับเสื้อกีฬา เสื้อฟุตบอล เสื้อทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นแบบเรียบๆนะคะ อยู่ที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะว่าอยากได้งานแบบไหน อันนี้คือตั้งใจให้เห็นใกล้ๆนะคะว่าชิ้นงานเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะ ถ้าดูอันนี้นะคะ ก็คือเขาโดนยืดยืดงานนะคะ ชิ้นงานที่สกรีนนะคะ สามารถยืดได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาดึงไปกับเขาเขาสกรีนกลืนไปกับเส้นใยของเนื้อผ้าเลยนั่นเองนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบงานเสื้อพิมพ์ลายนะคะ ก็จะใส่สบายแบบนี้เลยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ